สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu วันนี้เรามาคุยกันเรื่องท่อไอเสีย นะอีกแล้วนะครับก่อนหน้านี้เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นว่าผม เปลี่ยนท่อไอเสียนะครับ เป็นตัวใหม่แล้วมันก็คือ Burnout นะ Burnout ท่อแท้จาก Burnout Thailand มันก็คือท่อไอเสียของ ZX-6R นะ ทรงกระป๋องยอดนิยม เสียงมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ สิ่งที่จะเล่าให้ฟังก็คือว่า ใส่แล้วมันเป็นอย่างไรนะ แล้วทำไมผมถึงเปลี่ยนท่อบ่อยเหลือเกิน ไว้มาฟังกันนะครับ ท้องปะเนี่ยไม่ท้องนะ ใส่ชุดเหมือนคนท้อง ไม่ต้องวิ่งก็ได้นะ <laughs> ข้ามมาสิทธิ์มันเป็นของคนข้ามถนนอยู่แล้วนะครับ โอเค เข้าเรื่องกันเลย เจ้าท่อใบนี้ เอกลักษณ์ของมันก็คือความรั่นความดัง ลั่นแสบดากแสบหู ก็ว่ากันไปมันเป็นทรงนี้อยู่แล้วนะอย่าได้หาความเงียบความสบาย ในเรื่องของ ซุ้มเสียงไม่มีนะครับไม่มี มันก็แล้วแต่คนชอบนะถ้าคนชอบก็ชอบถ้าคน มองว่ามันรำคาญมันก็รำคาญนะ ถ้าผมหยับไปอีกแล้วกันนะ ต่อท้ายชาวบ้านเขาอย่าไหลมาแล้วกันไม่ไหลหรอกมันสูงอยู่ ถ้าไหลผมก็ทำยังไงอะ ไม่รู้สิ <laughs> โอเค นะ ท่อตัวนี้ถูกออกแบบมาเพื่อ Kawasaki Ninja ZX-6R โดยตรงเลยโฉมใหม่ ประสิทธิภาพของมันอะไรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นข้อต่อข้องออะไรอย่างเงี้ย หูจับหูยึด ตรงรุ่นครับซื้อมาใส่ได้เลยไม่ต้องแปลงอะไร ใส่ยังไงก็ไปดูย้อนที่ผมรีวิวท่อคร่าวๆนะ ส่วนอันนี้เราจะเล่าถึงความรู้สึกมัน ความรู้สึกของมันนะครับ มันแสบดากจริงๆเรื่องซุ้มเสียง แต่ว่ามันไม่ได้ดังแบบรำคาญเหมือนที่ผมเคยใส่พวกท่อใบอื่นๆมาก่อนที่มันเป็นท่อก๊อปท่อเทียบท่อปลอม มันไม่ใช่อารมณ์นั้นนะคือมันดังนะแต่ว่ามันโอเคอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะผมถามภรรยาของผม ภรรยาของผมก็บอกว่าโอเคมันก็ไม่ได้ดังจนหนวกหู ชนิดรำคาญ เหมือนที่ผมใส่ท่อSC Project ไอ SC Project ตัวนี้เป็นท่อเทียบนะท่อเทียบท่อก๊อป เอาว่าไม่ใช่ท่อแท้นะครับอย่าไปเทียบกับท่อแท้เขานะ ท่อแท้ของเขายังไงก็ดีอยู่แล้วนะ <laughs> ขอย้ำนะว่าเทียบกับท่อไม่แท้ มันก็ดีกว่าเยอะนะ performance อะไรประสิทธิภาพ แล้วก็เรื่องซุ้มเสียง เอาว่าดังคล้ายๆกันแต่ไม่หนวกหู อันนี้สำหรับผมนะ เรื่องประสิทธิภาพนะครับ ผมก็อยากจะบอกว่าไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันแรงขึ้นแต่อย่างใดนะ เพราะว่าผมขับ แบบบ้านๆเลยอ่ะเนี่ยครับ ขับในเมืองอ่ะ ไม่ได้ไป เคี่ยนในสนาม หรือว่าจะรีดกำลังรอบสูงสุด ไม่ได้ไปขับอย่างนั้นนะทำให้ผมไม่รู้สึกถึงว่าประสิทธิภาพ ในด้านโจทย์ของมันเป็นอย่างไรนะ ท่อไอ้ตัวเนี้ย มันออกแบบมาเพื่อให้เราวิ่งในสนาม นะแน่นอนในสนามเขาไม่สนอยู่แล้วว่าท่อมันจะเงียบหรือจะเบาหรือจะดังแค่ไหน เพราะว่ามันคือสนามนะครับมันไม่สนเรื่องซุ้มเสียงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะทดสอบท่อจริงๆนะประสิทธิภาพ รอบอะไรอย่างเงี้ยต้องไป test ในสนามทดสอบในสนามนะแต่ว่าผม ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมก็ไม่ได้ test อะไรละขับบ้านๆ แล้วยังไงต่อดี อาการสะอึกดีกว่า อาการสะอึกนี่หายไปเยอะเลยนะ เนื่องจากว่าผมคิดว่าเรื่องของทิศทางไอเสียอะไรอย่างเงี้ยมันออกแบบมาเพื่อ ZX-6R นะ มันก็ย่อมดีกว่าที่เราแบบไปแปลงไป ซื้อท่อนกลางจากตรงนี้มาเอาท่อตัวนั้นตัวนี้มาใส่จุกลดเสียง โน่นนี่นั่น มันก็สู้กับ การออกแบบจากโรงงานมาไม่ได้อยู่แล้วนะ <laughs> มันสะอึกน้อยกว่าครับ บอกตามตรงนะว่าต่อให้เป็นท่อเดิมจากโรงงานเนี่ย มันก็ยังมีอาการสะอึกอยู่แต่ว่าน้อยมากๆน้อยมากๆเลยมันจะเป็นสะอึกช่วงที่แบบ ไอ้ servo มันจะเปิดมันจะปิดนะประมาณนั้นนะครับมันจะสะอึกอยู่แต่ว่ามันน้อยมากๆส่วนไอ้ตัวเนี้ย สำหรับ Burnout เนี่ยที่มันออกแบบมาเพื่อ ZX-6R ตรงๆสะอึกน้อยนะครับ น้อยเลยแหละถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์กับไอ้ ท่อแท้นี่นะผมว่ามันสะอึกกว่าท่อแท้ประมาณสัก 2-4% นะครับมากสุดก็ 5% แล้วถ้ามันสะอึกนะอาการมันก็น้อยเหมือนกัน น้อยแทบจะไม่รู้สึกเลย หลักๆ จะอยู่ที่เกียร์3นะครับเกียร์3เกียร์4ประมาณนี้แหละ แต่เอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะ มันไม่ใช่ปัญหาเลย ระวัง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  เลี้ยวไหมพี่ชายฉันก็จะเลี้ยวเหมือนกันนะ โอเคเยี่ยม เลี้ยวคู่ไหมเลี้ยวคู่หรือเลี้ยวขี้ เลี้ยวเปล่าเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวไม่เปิด ระวังระวังระวังเผื่อเขาไม่ผ่าน ไปแล้วกันนะถ้าพี่ชายยังไม่เลี้ยวนะ ฉันขอไปนะพี่ชาย เยี่ยม ข้างมีไหมเนี่ยไม่เห็นอ่ะ เอาละ มีเท่านี้นะครับเรื่องของท่อ Burnout ที่ผมสัมผัสได้ มันก็จริงนะที่ว่าผมขับได้ไม่กี่วันนะ กี่วันแล้วเนี่ย1 2 วันนะครับแต่ผมก็สัมผัสได้ถึงหลายอย่าง เหมือนกัน เรียกได้ว่ามาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้ เหตุผลที่ผมเปลี่ยนท่อนี่นะเอาเริ่มจากท่อเดิมเลยย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว รถคันนี้อายุ1 ปีเดี๋ยว มิถุนากรกฎาสิงหากันยา1 ปีกับอีก3 เดือน โดยประมาณนะ ผมใช้ท่อเดิมมาเนี่ย9 เดือนเลยผมซึมซับท่อเดิมเรียกได้ว่า เกือบจะทุกอนูแล้วแหละ ยกเว้นเอาไปเคี่ยนในสนามนะไม่เคยเอาไปท่อเดิม และไม่เคยไปสนามด้วย ขับกรุงเทพต่างจังหวัด สนุกสนานครับสนุกสนาน จะไม่พูดถึงข้อดีข้อเสียมันแล้วกัน ข้อดีข้อเสียก็แล้วแต่จะมอง เมื่อเราคิดว่าเราซึมซับกับท่อเดิมมาจน เราพอใจแล้วเราขับท่อเดิมจนพอใจแล้ว9 เดือนเลยนะ9 เดือนเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ใจเย็นใจเย็นผมขอใช้สมาธิสักครู่หนึ่งนะ เยี่ยม ผมก็เลยโอเค เราเปลี่ยนท่อได้แล้วละมั้ง ขับมาขนาดนี้แล้ว ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูสิ ผมก็ไปซื้อท่อนกลางมานะ ท่อนกลางมา ยาวๆเลย เป็นลิงก์ไปท่อนกลาง น่าจะเคยเห็นกันแหละ ไม่ขอขึ้นรูปแล้วกันนะ <laughs> แล้วก็ไปได้ท่อโยชิมุระมานะครับเป็นท่อทรงเล็กๆเลย ขนาด2 นิ้ว อันนี้อะไรเอ่ยเข้าว่าวเข้ามา ก็ใส่ไปนะแต่ปรากฏว่า ผมก็ลืมคิดไปนะครับว่าไอ้ท่อเนี่ยมันต้องใช้สายรัดท่อซึ่งผมไม่ชอบไงผมชอบเป็นหูติดยึดกับท่อมาเลย นะฮะ ก็แบบแหมนะ เราไม่อยากให้มันเลื่อนนะครับเราอยากได้หูยึดติดแน่น แต่เสียงมันโอเคนะเสียงมันก็น้องๆท่อกระป๋องเลยอะ น้องๆท่อตัวนี้เลยนะ หรือว่าจะดังเท่ากันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คิดว่ามันดังไม่เท่ากันหรอกมันดังคนละแบบอะ แต่ก็เอาเถอะ ผมก็เลยไปซื้อ Akrapovic มา ที่ท่านเห็นนี่แหละทรงปลายดาบ แล้วก็มาใส่ดูโอ้โหแฟนชอบครับภรรยานี่ ชอบเลยแหละท่อตัวนั้นอ่ะมันนุ่มนะมันนุ่มมันลื่น มันจะว่ายังไงดี แต่บางทีมันก็เงียบไปหน่อยนะ <laughs> มัน <coughs> โอ้ยติดคอเหลือเกิน มันไม่ได้ดังไปกว่าท่อเดิมสักเท่าไหร่หนึ่งแต่ก็โอเคนะโอเคผมก็ใช้มาเรื่อยๆสักพักหนึ่ง เกิดความคิดอยากที่จะเปลี่ยนขึ้นมาเพราะว่าเจออาการสะอึกเข้า ไอ้ท่อโยชิมุระนะ สะอึกน้อยนะ สะอึกเยอะกว่า Burnout ตัวนี้หน่อยหนึ่ง แต่ก็น้อยนะครับเพราะว่ามันยาวทรงมันยาว จากนั้น เมื่อเจออาการสะอึกเข้าตามที่ผมเคยเล่าให้ฟัง เราก็ลองแบบ เอ๊ะมันสะอึกอะไรวะโอเคผมเข้าใจนะว่ากล่อง ECU เดิมไม่ได้ปรับแต่งอะไร กล่องมันไม่รู้นะว่าเราเปลี่ยนท่อไปแล้วอ่ะเพราะว่ากล่องเนี่ย มันคือค่าโรงงานตั้งมาแล้วมันดีมากๆสำหรับ รถออกจากโรงงานเลยออกจากศูนย์เลยเนี่ยมันดีที่สุดแล้วแต่ว่าเรามาเปลี่ยนท่อเรามาปรับแต่งมันตรงนี้พอเข้าใจนะแต่ผมก็ยังดื้อรั้นที่จะพยายามหาวิธีแก้ด้วยตัวเองอยู่ ผมก็ไปซื้อท่ออีกแบบหนึ่งมา โอ้ยชนหัวนั่นนะโอ้ ไม่เห็นเลยนะเจ้า เดี๋ยวไอ้เหล็กนั่นก็เสียบเข้าหน้าผู้สาว โอเคกลับมา ผมไปได้ท่อ SC ทรงกลวยมานะ โอ้โหอันนี้ลั่นเลยครับ ลั่นเลย พอมันลั่นปั๊บนี่ ทำยังไงดี ก็ยังไม่แก้ไขอะไรนะครับกลับมาใช้ Akrapovic เหมือนเดิมจากนั้น ผมไปซื้อท่อนสั้นมาที่ว่าให้ท่อมันออกด้านล่างของตัวรถน่ะด้านล่างขวา นั่นแหละผมก็ไปหามาใส่ โอ้ผมจะ ต้องบอกว่ามัน อาการสะอึกนี่หายไปเยอะเลย เกือบจะ Burnout ตัวนี้แล้วนะแต่ข้อเสียก็คือ มันลั่น <laughs> มันตายตัวอยู่แล้วครับท่อสั้นก็ลั่นสี่สูบเรียง วู้ ลั่นจนปวดหู ลั่นไม่มีความไพเราะเลย ไร้ซึ่งความไพเราะไร้ซึ่งเสียงที่น่าฟัง นะทำให้มูลค่ารถของเรานี่มันหายไปเยอะเลย <laughs> ก็เอาจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ผมก็ไปหาจุกลดเสียงมาหนึ่งแบบ เป็นแบบตะแกรง แล้วก็ยัดใส่เข้าไปนะ ตรงบริเวณข้อต่อของ ของ slip-on ของตัวท่อนั่นแหละ ก็ใส่เข้าไป โอเคดีขึ้นนะครับดีขึ้นเยอะเลย อาการสะอึกก็เหมือนเดิมนะ คือ ไม่ได้เท่า Akrapovic อะ แล้วก็สะอึกเยอะกว่าเจ้า Burnout ตัวนี้อยู่หน่อยหนึ่งเช่นกัน ซึ่งโอเคมาก แต่เผอิญใส่ไปใส่มาแล้ว ด้วยความที่มันว่าเราต้องมา ดัดแปลง ทำข้อต่อเองโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำให้ บางทีมันก็เลื่อนนะเนาะเพราะว่าข้อต่อของเรามันก็ เจอแรงสั่นสะเทือนเข้ามันก็เคลื่อนที่นะครับ ทำให้ท่อ SC ของผมที่มันชี้ออกมาจากด้านล่างเนี่ย มันก็เริ่มที่จะ เปลี่ยนตำแหน่ง ไปโดนสวิงอาร์มบ้างไปโดนโน่นไปโดนนี่นะฮะทำให้ผมแบบ แม่นะเราก็ไม่มีของอะไรที่มันจะพร้อมที่จะแบบ ทำให้มันแปลงแล้วแบบอยู่นิ่งๆอยู่แบบมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีครับไม่มีของแปลงเลย หรือว่าไม่มีขาจับที่มันตรงตัวไม่มีนะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง อ้าวทีนี้ยังไงต่อ ผมก็กลับมาใช้ Akrapovic เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนี้แหละ จากนั้นก็ใช้มายาวนะแต่ว่าจริงๆถ้าเอาลึกๆแล้วนะผมก็มีสลับไป SC บ้าง แต่ว่าใส่ ท่อนกลางยาวนะแต่มันก็ลั่นเกินไปนั่นแหละครับ สรุปก็คือใช้ Akrapovic มายาวๆเลย Akrapovic สะอึกสะอึกนี่แหละ โอเคสะอึกมันก็ไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่หนึ่งนะ เพราะว่าผมเข้าใจว่า มันเป็นอย่างนี้นะ จากนั้นก็ คิดไปคิดมาโอเค เราลองกัดฟันซื้อท่อแท้ดิตรงตัวเลย เอามาใช้ดู ท่อแท้ เท่าที่ผมหาได้เนี่ย มันก็คือตัวนี้แหละครับ Burnout ถูกที่สุดของ Burnout แล้วตรงรุ่น ZX-6R ออกแบบมาเพื่อ ZX-6R ผมจึงเอามันมาใช้ อย่างที่ทราบเลยครับ สมรรถนะมันดีเลยแหละผมชอบเลย มีความรู้สึกว่ามันติดมือขึ้นนะแต่ก็ไม่ได้ ใช้อะไรขนาดนั้นหรอก ข้อเสียอย่างเดียวของมัน เสียงดัง ไม่มีอะไรนะ แล้วมีขนาดเล็กด้วยทำให้ เราไม่ต้องกังวลว่าท่อไอเสียของเราจะไปถู ท้ายรถชาวบ้าน และเวลาเราเข็นในที่แคบเนี่ยเข็นง่ายนะครับ เพราะว่าท่อไอเสียมันไม่ได้ใหญ่มันไม่ได้ยื่นอะไร ทำให้ง่ายต่อการเข็นเราระวังแค่บังโคลนหลังของเราอะแค่นั้นแหละไม่มีอะไรละ โว้ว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  เบรกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไฟเบรกเจ๊คนนี้ไม่ติดเหรอ ก็ติดนะ สงสัยพี่ชายคนนี้อาจจะ เผลอเลอไปหน่อยไม่เป็นไร คันนี้รถอะไรวะ ผมก็ไม่ทราบนะครับ MT เหรอ MT 09 Master of Torque นะ นี่แหละเมื่อก่อนผมเอาท่อลงล่างท่อ SC เนี่ยลงเหมือน MT 09 คันนี้แหละ ลงอย่างนี้เลย แต่ผลที่ได้คือน้ำหนักเบานะ เพราะว่าน้ำหนักมันหายไปเยอะเลย ทำให้เราควบคุมรถได้ง่ายนะ รถเยอะนะ เรื่องของท่อไอเสียมันก็ มีเท่านี้แหละครับ ผมก็ยังใช้ไปอยู่นะสำหรับเจ้า Burnout เพราะว่ารู้สึกว่า ไอ การออกแบบทิศทางลมทิศทางไอเสียอะไรมาเนี่ย ถือว่าถูกใจนะ ไม่ถูกใจอย่างเดียว เรื่องเสียงนี่แหละ ค่อยๆไปนะเจ๊หมวกก็ไม่ใส่ <laughs> ระวังเจ้าล้มหัวแตกฟาดพื้นเด้อ อะไรมันจะสำคัญเท่ากับ ความปลอดภัยนี่ฮะ ขับมอไซค์มันเสี่ยงอยู่แล้วนะที่ต้องมาเจอกับอุบัติเหตุ ที่พลาดมาแล้วมันถึงเลือดถึงเนื้อนี่มัน เป็นของตายตัวนะคนขี่มอไซค์ทุกคน เขารู้ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปว่าเขาว่า มอไซค์มันอันตรายอย่างโน้นอย่างนี้นะ ก่อนที่เขาจะสตาร์ทเครื่องแล้วออกมาสู่ถนนใหญ่เนี่ยก่อนที่เขาจะไปทำใบขับขี่เนี่ยเขารู้ดีอยู่แล้วนะว่ามัน อุบัติเหตุมอไซค์เนี่ยมัน รุนแรงอยู่แล้วนะ มันถึงเลือดถึงเนื้อง่ายกว่ารถยนต์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเตือนเขา ควรจะเตือนที่ว่าเอ้ยเองขับมอไซค์เอง น่าจะใส่หมวกหน่อยนะไม่น่าจะใส่อ่ะคือควรที่จะต้องใส่หมวกกันน็อกเลย อย่างน้อยที่สุดนะหมวกกันน็อก เอานี่กี่โมงแล้วเนี่ย 10:30 นี่แหละครับเรื่องราวของท่อ Burnout แล้วก็ท่อหลายๆอย่างที่ผมเปลี่ยนมา เยอะแยะมากมายนะผมมีท่อกี่ใบล่ะ ท่อแท้หนึ่ง ติดโรงงาน โยชิมุระหนึ่ง SC Project หนึ่ง Akrapovic หนึ่ง Burnout หนึ่งเป็น5ใบท่อ เยอะแยะมากมาย สรุปคือไม่มีท่อใบไหนที่มันดีเท่าท่อแท้จากโรงงานนะ แต่บางทีโจทย์ของเรามันก็ต่างกันนะบางทีอันนี้เงียบเกินไปอันหนักเกินไป เสียงไม่เร้าใจก็ว่ากันไป เราก็ต้องหาทางออกให้ตัวเองนะ ในที่สุดเราก็ถึงแล้วนะครับ เรื่องราวจากนี้ก็คงจะ เป็น เรื่องราวของที่จอดรถผมแล้วแหละ Burnout ก็หมดเพียงเท่านี้นะ ข้างหน้าเป็นรถไฟวะ รถไฟปูนปูน ระวังอย่างเดียวไอ้น็อตพักเท้าของผมเนี่ยมันจะหลุดออก คันนี้น่าจะตรงนะเบนซ์เนี่ย ธรรมดาโลกไม่จำเป็นไงแท็กซี่ ผมว่าผมต้องหมั่นเช็คหมั่นตรวจสอบ น็อตที่ยึดกับท่อและพักเท้าคนขับด้านขวาด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นจุดที่เราขันออกมา ของเดิมติดโรงงานเนี่ยไม่ใช่ของเดิมดิ น็อตที่มันถูกขันมาด้วยโรงงานเนี่ยมันจะทา ไอ้น้ำยากันคลายด้วยไง แต่ของเรามันไม่ได้ทาแล้วนะเพราะว่ามันโอออกมาแล้วอ่ะ <laughs> วันนี้ผมก็เป็นคุณหมีนะนี่หัวหมีมาเลย ใครๆเขาก็มองกัน ถึงแล้ว หวังว่าเพื่อนๆจะได้ รับข้อมูล แล้วก็ ประโยชน์ จากวิดีโอของผม ไม่มากก็น้อย ขอขอบคุณที่รับชมทุกท่านเลย ไว้เจอกันใหม่ อ้าวไฟพามาฉัน เดี๋ยวก่อน เปิดไว้หน่อยให้รู้ว่าเจ้าของมันยังไม่ทิ้งนะเดี๋ยวมันกลับมา ไว้เจอกันใหม่นะทุกท่านขอบคุณมากเลยที่รับชมสวัสดีครับ